มาเร็วๆสิ เสียเวลา
เนี่ยโทรศัพท์พี่ไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นคลื่นดึกๆอ๋อพัดลมพี่เพิ่งรู้
ฮะ
ขอโทษค่ะ
หืม
มันโดนพัดลม น้องออยรีบมากินสองทุ่มเลยนะ
เร็ว
กินข้าวกับเค้ก
ๆฮะครับ
ผัดนั้นมันต้องผัดใหม่ๆแล้วกิน แล้วพอเรามันมาอุ่นผักมันก็สลดสีมันก็ไม่สวย
อืมไม่เป็นไร
ผัดตั้งแต่ห้าโมงมากินเอาสองทุ่มกว่า
แกงพออย่างเรา
พอแล้วครับ พี่ออย
เขาคุยโทรศัพท์อยู่กินไปเถอะเขากินแป๊บเดียวแหละ น้องน้องออยน้องแอร์ซื้ออันนี้มาจากไหน
งั้นรอก่อน
ก็กรอบ พี่ดำบอกก็กรอบ
ไม่รู้
แต่ถ้าเปิดแล้วถ้ารัดไม่ดีมันจะไม่กรอบ
อร่อยไหมใช้ได้ไหมพี่ดำพี่ออน
พี่ยังไม่ได้กิน
เออบอกดิ
หรอ
น้องออยเอ้ยมากินข้าวเขาคุยงานอยู่เปล่า
อืม งั้นรอก่อน
กินข้าวก็ต้องรอกัน
ใช่แล้ว
กว่าจะเสร็จก็นู่นสามทุ่ม
มีหนังฉายพอดี
มีเวลา
หนังหนังกี่หนังกี่ชั่วโมง
สอง
โหยาวขนาดนั้นเลยเหรอ หนังยาวถึงสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วดูรอบสามทุ่ม
สามทุ่มห้าสิบก็จะเสร็จประมาณเที่ยงคืนนิด
เที่ยง เที่ยงคืนถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่ง
ๆอ่าเที่ยงคืนนิดๆเหยียบเอาสิคะพี่ออนเที่ยงคืนนิดๆก็มาถึงประมาณเที่ยงคืนครึ่งไม่เกินค่ะ
บ้านก็ยังไม่ล็อก พี่เคยไปดูตรงนี้กับน้องนนท์น้องนนท์เมเจอร์นี่พี่ไปดูมันแล้วกับ
ที่ไหน รัชโยธินเหรอ
เออ
แต่หนูว่าแบบมันโอเคดีอะคนมันไม่พลุกพล่านอะ
ไปดู อืมมันช่วงนี้แต่ก่อนนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ คนเยอะเหมือนกัน
ไม่มันไม่เหมือนเซ็นทรัลไง
น้องก็ยังไม่ได้ตัก
เราก็ยังไม่ได้ตัก
ตายแล้วต้องรอให้พี่ตัก เออ
โอเค จะกินข้าวเหนียว
เนี่ยนั่งรอพี่แทนที่จะตักข้าวให้พี่
เดี๋ยวเขามีเปล่าข้าวเหนียว
ไม่เอา
ข้าวเหนียวไม่มีแล้วน้องเอาไปหมดแล้วน้องเอาไปหมดแล้ว
ข้าวเหนียวนี่ไง อ่ะพี่ออย
เขากินกับไอ้นั่นน่ะคอหมูย่าง
พี่ออยเอาเค้กออกก่อนสิ อ๋อ
ทุกคนกินสิเค้กอะทุกคน
อืมพี่ออยกินเค้กสิ เอาเค้กมาก่อน ฉีกฝาก่อน อืมงั้นพี่ออยกินเค้กเร็ว
วันนี้ทำไมกับข้าวไม่เต็มโต๊ะ
อืมไม่มีส้มตำ
วันนี้มีวันนี้มีแต่ขนมเต็มโต๊ะ
ไม่มีส้มตำ
อืม
ขนมมาเลย
อืม
วันนี้มีแต่ขนมเต็มโต๊ะ
อืมอืมเบื่อส้มตำแล้วอ่ะ
ขนมเผาๆได้แล้วมันเยอะมากเลยนู่นน่ะของพี่ดำนะกินแต่ขนม
อืม
เห็นไหมนะนั่นนะอาก็ซื้อมาไอ้นี่ก็มีแต่ขนม
นิดหน่อย
มันไม่ใช่นิดหน่อยน้องแออายุมากแล้วมันกินไม่ไหวแล้ว ขนมน่ะเผาๆแล้ว
อืมเป็นไง
ถ้าจะซื้อก็ซื้อพวกผลไม้ดีกว่า
ลองไปลองผลไม้ที่มีก็ซื้อมา
ไม่เอานั่ง
ผลไม้พี่ก็ซื้อกินอยู่ทุกวัน
นอนนั่ง
ขนมมาเผาได้แล้ว
ไปให้นอนนั่ง
อืม
ไม่นั่งหรอกไม่นั่งไม่นั่ง
ไม่ใช่เด็กที่จะมานั่งกินแต่ขนมทุกวันทุกวัน ไม่เอาพี่ไม่นั่ง
อ้าว
พี่จะไปแล้ว
อ่ะ อืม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 
ดูมิดดูมิดดูมิด
อืมพี่ดำอ่ะ
พี่ถ้าเป็นถ้าเป็นเค้กพี่ชอบกินเค้กไอ้นั่นไอศครีมมากกว่า
อ๋อเหรอ
อืม
อืมถ้าเค้กอย่างนี้ถ้าเค้กอย่างนี้พี่ไม่กิน
อืมไว้คราวหน้าคราวหน้า
จริงไง
เช็คไอติม
แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปปีใหม่พี่งดนะ เพราะพี่กลัวใส่ชุดไม่ได้
อะไร
เฮ้ย
<laughs> ชุดพี่มันมันแก้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย แกไปเอาอีกแกเอาไอ้นี่มาหน่อยดิแม่ให้กินให้หมดอ่ะ
อะไร
สาหร่ายอ่ะ
ที่ไหน
นี่ไงหมดเตาอ่ะ
พี่ดำอุ่นแล้วไม่ใช่เหรอ เอามากินให้หมด
ต้องเอามากินไม่งั้นเดี๋ยวโดน
อ่ะมันก็มีใส่ก็มีแล้ว
อืมไม่เอากิน
นิดหน่อยก็ไม่เอาบอกแล้วงดข้าวพี่ยังไม่กินเลย
นะ นี่ครับ อ่ะ
อร่อยใช่ไหมอันเนี้ย
พี่ว่าพี่ไม่กินข้าวอ่ะ เมื่อวานพี่จกข้าวเหนียวไปสองคำ
อืม
เป็นไงบ้างพี่ออน
ก็ไม่เป็นไรน้องก๊อฟบอกพี่พี่ออนระวังลูกวูบนะโอ้พี่ไม่วูบน้องก๊อฟเอ้ยเดินสบายเลยเดินเดินเดินนี่ก็ปิวเลย กินข้าวนี่อึดอัด แกงใส่อะไรลูกชิ้น
ใช่ครับ
ลูกชิ้นเห็ดหอม
อืม
ฉันไม่ชอบลูกชิ้น
แกงสาหร่าย
ฉันไม่ชอบลูกชิ้นเห็ดหอมเนี่ย
เหรอ
อืม
เป็นเด็กเกาหลีกิน
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะ
ข้าวในหม้อ กินกับในหม้อ
อร่อยพี่ดำ
บ้านนี้กินยังสี่ละค่ะกินง่ายๆบ่พิถีพิถัน
อืมอืมลวกปากถ้าวันถ้าพรุ่งนี้แม่เห็นในหม้อนะ น่าจะตาย
อืม กินลูกชิ้นอุ้ยร้อนกินลูกชิ้นเลยนะ
ระวังมือจะไปโดนหม้อมันจะ
อื
ข้างฝาตลอด
ม
ก็เขาสั่งให้กินให้ทำเยอะเหรอ
นี่หนูทำน้อยหนูทำน้อยนะพี่อ้อยพี่ดำหนูทำแค่ลูกชิ้นห้าลูกเองนะ
แต่ออยทำเยอะเอง เอาไปให้แม่เขากี่ลูก
อืม
หาลูกเอาแล้วไม่เหลือ
ห้าลูกเอาแล้วทำไมมันเหลือมานะ
เขาไม่กินลูกชิ้น
อืม
เอาแล้วใส่ไปทำไมไม่กิน
อืม
คราวที่เรายิ่งกว่านี้นะแต่แปดลูก
อืมแล้วกินกี่ลูก
กินหมด
หืม
กินกี่ลูก
แม่กินกี่ลูก
คราวที่เราแปดลูกหมด
อ้าว
เออเอา
คราวนี้ห้าไม่หมดน่าจะมีปัญหาละ ไม่น่าจะใกล้ป่วยละ
ไปกินแปะแล้ว
ตอนนั้นเขาหิวอยู่มั้งวันนี้เขาไม่หิว มีหลายอย่างกินหรือเปล่า
ร้อนอ่ะอืมลวกปาก
มีหลายอย่างกินเขาก็กินไม่หมด กินรีบๆเนี่ยใครให้ไปอุ่นของร้อนๆแล้วมากิน มันก็กินลำบาก
อืม
<laughs> กินกินทรมาน
กลับมากินแล้วเหรอ
ไม่เคยเคย
พี่ดำก็กินขนม
พี่หลายอย่างแล้วทั้งวันเลย
พอแล้วพี่ดำอะถ้าพี่ดำวูบไปวันไหนเราจะรู้สึกนะ จะบอกให้นะ กินของนี่
แกแหละ
อืม
พี่ออนบอกแกไม่โทษตัวเองเลย
ที่พูดมันไม่ได้กินเลยมากมายที่ได้เอาอะไรมาให้กินหมด
บ่ได้กินมากมายแต่ว่ามันกินหลายอย่างมันสะสม
กินแล้วทิ้งไว้บ้าง
อืม
ไปละ จบคลิปไปนี่แหละ เอานิดๆหน่อยๆก็ได้ลงขอบพระทัยหลายๆ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กับน้องคลิป ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องรักสองคน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ไปปลอดภัยมาปลอดภัย
ขอบคุณครับ
เที่ยวยามราตรี
อ่า
ให้ระวัง จะไปเป็น เอฟ ซี ค่ะ เป็น เอฟ ซี ของใครบอกไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ